โอ้ สัตว์เอ้ย กูโยนรอกเลยสัตว์ ได้ว่า PR 100 <laughs> สวัสดีครับ วันนี้น้าอ๊อฟเมียด่ายังมาอยู่นะครับ มากับน้องภูนะครับ แม่ด่าก็มาด้วย อันนี้เราจะไปตกปลาช่อนกันนะครับ วันนี้กี่ไซส์กิโล เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลย ตกไหมครับ วันนี้ น้ำแห้งเลย โอ้ จัก ขหน่วยหามึง พูด เห็นอยู่ปะ โอ้ย นี่มันอยู่ตัวหนากูนี่ มึงคือท้าทายอำนาจมืดแท้ บักห่ามึง ห่ามึง งัดจนฟง ไอ้สัส มันนี่สิต่อให้ เดี๋ยวเอาปลาตัวนี้ขึ้นก่อน เอาปลาตัวนี้ขึ้นก่อน เดี๋ยวไปต่อให้ โอ้ย อุ้ย หาเอ้ย ไอสัตว์เอ้ยกูโยนลอกเลยสัตว์ ได้ว่าพีอาร้อย
มาแล้วครับเพื่อน
ไอสัตว์เอ้ยได้ว่าพีอาร้อยกู เปียกน้ำเลยครับ กล่องไอ้จุ่มน้ำมาหน่องเบิ่งดิ
เอ้า เจะเห็นมันอยู่ฟังดิ
ว่าเห็นมันขึ้นมาแล้วมันหลุด
โอ้ยกล้องเปียกใครกล้องเปียก
เปียกคักบ่
คักอยู่ เชี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับ
เฮ้ยตัวแบบงามวะ
โอ้ยออกหมายวันนี้ หามึง กูเกือบได้ลงน้ำเกือบกล้องจมน้ำจัดขึ้นมาแล้วไม่หลุด เกือบแล้วครับ เดี๋ยวเก็บก่อนตัวนี้ หุ่นหมองมันอยู่ พี่หมองมันอยู่ กบตัวมันมาเสียบคือกบอายได้น้อง นาน้ำท่วม ตอดได้ไหมครับ งับไม่เข้าตัวเล็กหรือเปล่าช่อนป๊อกตัวป๊อกป๊อกหรือเปล่าครับ กี้งับไม่เข้าโอ้ยเซ็งเสียดาย อู้ ตามครับ โดน โอ้โห โอ้ย ปลาหลุดไปแล้ว <laughs> ปลาหลุดไปแล้วแต่ติดหญ้าไอสัตว์ โอ้ย เหยื่อนี่มันชอบหญ้าจริงๆ ผมจะบ้า อุ้ย กัดดีจริงๆครับ กัดดีแต่วัดไม่ติดวะ โอ้ย กัดโคตรดีแต่วัดไม่ติดวะ โอ้โห โอ้ย ช่อนป๊อก ช่อนป๊อกแป๊ก หลายรอบแล้วตัวนี้ <laughs> เก็บเข้ากระเป๋าแม่งเลย อ้าว อะไรครับทางนั้น คันหลุดเหรอครับ <laughs> อู้ อุ้ย อันเก่ายังไม่หายอันใหม่มาแล้วครับ อุ้ย แต่เบ็ด แต่เหยื่อตัวนี้แบบ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ไม่ค่อยกิน มันไม่ค่อยเข่าอยู่ไหม ปลาหลาไว้ใส่ ปลาหลาไว้ใส่ เอาคือบอลลงไว้นี่อันเอียงขางไอ้แท่นปูนในแท่นปูนกลมๆนั่น แห้งๆอยู่หัน ทางนั้นเขาก็เอารัวๆเลยนะครับ ไหนทางเราก็ อุ้ย เห็นเงาเลย เงาโคตรใหญ่อะผ่านหน้าเลยเมื่อกี้ อุ้ย โอ้ยเงาโคตรใหญ่เมื่อกี้ไม่เข้า อุ้ย ตอดโคตรดี ไม่ได้ส่งสายเมื่อกี้ อู้นี่ขึ้นมาจิบน้ำหน้าผมเลย หน้าผมมีตัวหนึ่ง อุ้ยโคตรเยอะกัดโคตรดีตรงนี้ ตีกลับหลังดิ ช่อนช่อน ตรงนี้ดงช่อนนะ โอ้ย โอ้ย วิ่งมาดูเบ็ดแต่ไม่กิน สงสัยต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วไหมทุกคน ขึ้นมาชมหลายรอบแล้ว ไม่กัด อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีก10 ไม้ถ้าไม่กัดก็เปลี่ยน 1ยังเงียบอยู่นะ อุ้ย เฮ้ย โคตรเซ็งครับ หลุดไปได้ไงวะ คันอ่อนไปหรือเปล่าวะอุ้ยตาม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  ตามมันตาม ไอช่อนตามครับ แม่มันตามนะ ถ้าไม้นี้ไม่กัดก็เปลี่ยนได้เลย โอ้ย อะไรวะ หลุดบ่อยมากเลยนะโอ้ย แล้วตัวที่หลุดคือมีแต่ตัวที่มีไซส์นะ โอ้ยเสียดายว่ะ ก็ส่งสายนานอยู่นะ หรือไม่ได้วัดแรงวะ เปลี่ยนเหยื่อดิ จะชอบ ตัวนี้ ไดโนเสาร์ ไม่ชอบกบหรือเปล่า โอ้โหเปลี่ยนเหยื่อปุ๊บมาเลย โอ้ยช่อนป๊อก ช่อนป๊อก ป๊อกแป๊ก ช่อนป๊อกแป๊กนะครับ เหยื่อน้ำมนต์กลัวเมียเมียด่า น้ำมนต์เมียด่านี่ เข้าง่ายกว่าตัวเมื่อกี้อีก น้ำมนต์เมียด่านะครับ โดนเบ็ดไปหลายตัวแล้วหลุดไปหลายตัวมากโคตรเสียดาย ถ้าได้ทุกตัวที่โดนนะ พี่บอกเลยว่ามันครับน้อง สามครับ สามสาม อุ้ยเมื่อกี้กัด แล้วคายครับใต้น้ำด้วย โอ้โห ครึ่งขา ไปไม่ได้เลย ตรงนี้ครึ่งขา เหยื่อสีส้มสวบไม่ดีแต่วัดติด งง สีเขียวสวบดีแต่วัดไม่ติด เมื่อกี้มีตัว โอ้ยอัดไม่ทัน อีกแล้ว อีกแล้วครับท่าน หมากเบ็ดไม่กลาง เบ็ดไม่กลาง อู้ย จะได้แถววะ แก้มือตัวนี้ดิ กัดแต่ไม่เข้านี่ ระวังแตนด้วยผู้ นับ10ไม้ครับ 1 10ไม้ 2 3 5 6 ผู้6ไม้ ไปย้ายไม้ <laughs> 6ไม้พอ ย้ายไม้ครับ ไซส์ดีไซส์สวย เดี๋ยวกลับมาซ้ำใหม่นะลูกนะ ไซส์สวยครับฝากปลดหน่อยน้อง
โอ้ยไงก็ข่อยน้อยนึงแล้ววะ ตัวสำคัญวะ
โอ้ยแฝดแฝดครับ
โอ้ยเนาะมันก็จูเดี๋ยวเจ้าก็ยังเอาอยู่เดี๋ยวไอ้
โอ้ยเอาเบิด รวมยอด
ลูกมันหรือเปล่าวะนี่ เอาเขาเลี้ยงจากหน่อยไปไงไอ้จากหน่อยไปไง
รวมยอดหมายวันนี้ หมายวันนี้ครับ
แต้มหาแต้ม
5แต้มรวมน้อง1ตัว ครับผม วันนี้ก็ออกหมายกับน้องๆ ก็ตามคาดครับ วันนี้
ไป
นี่ครับ5ตัวเบาๆเช้านี้ ประมาณอยู่นี้ประมาณกี่ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเนาะ
เช้านี้ ชั่วโมงใช่
ครับประมาณนี้ครับ มันหมานะครับทุกคน เปิดการมองเห็นสั่งได้เลยครับซีดปลาคอมือนี้
<laughs>
น้องบัว โล่งโคตรอู้ขาด
โอ้ยงามครับ
อันนี้มา ชลประทานครับ พัวพัว พัว มามามา ปวดปวด
อู้ใส่ไงเลย
มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้ว ได้การแล้วครับได้การแล้ว <laughs> โอ้มันคือสิลงได้วะ ไม้เดียวมัน เอา จัดการน้องเอ้ยสู้ๆไอ้ไปเอาอีกก่อน ออกหมายมายังไม่ถึง10 นาทีนะครับอันนี้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีตอนฝนหยุดนะเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะตีไปเรื่อยๆ ตีไปแต่ว่ากล้องก็คือเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนตกนะ โอเคเจอกัน ไม้งามครับ ฝนดิ่นได้นี่ อู้ฝุ่นฝุ่น บ่หอดดอก อันนี้
ว้าวด้อยเลย
ไม่ได้อัดเมื่อกี้ไม่ได้อัดคลิปไว้ครับ ก็ได้อีกตัวหนึ่งพอดีแบตหมดแล้วดีใจ อู้เหือเหลื่อยไปน้ำหนามมึงดูนี่
มึงดิล่ะ เห็นตรงหัวมัน ไอ้ลองสีใส่มันมันก็ดู
มาถึงบ้านแล้วนะครับก็นี่นะครับปลาได้มา7 ตัว ไซส์ก็ โอ้ย นะ ก็มีหลายไซส์ครับหลายไซส์หลายตัวอู้ดูนี่ มา โอเคเดี๋ยวจะแบ่งไซส์แบ่งปลาไปให้น้องนะครับหมายหน้าไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับขอบคุณหลายๆฝากติดตามด้วยเด้อบ๊ายบาย